สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
หุย
เฮ้ย
คนนี้จีวะมากเลย
ทำไมพี่ถึงใส่แว่นน่ะ
ฮะ
เอาพี่ไม่เคยดูในติ๊กต็อกหรอ
แว่นมานี่มาเหรอ
ไม่ใช่ก็ถ้ามีคนถามว่าทำไมถึงใส่แว่นก็จะบอกว่าแล้วถ้ากูใส่หน้ามึงอ่ะ เอ
<laughs>
อ
โอ้เด็กจกคืออย่างนี้อยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ไม่ค่อยแบบได้เล่นนิดนึงเนาะ
อันนี้พี่เป็นพยาบาลเหรอ
พี่เป็นพยาบาลน้องอายุเท่าไหร่คะ
พี่อายุเท่าไหร่บอกมาก่อน
สิบแปด
สาบาน
สิบแปดครับหน้าพี่แก่เหรอหรืออะไรอ่ะ
ฮะสิบแปดหนูไม่เชื่อ
หน้าพี่แก่เหรอ
ไม่พี่ห้ามโกรธหนูได้ไหมถ้าหนูพูดอ่ะ
เออไม่โกรธ
พี่เหมือนแบบยี่สิบแล้วอ่ะ
ทำไมถึงยี่สิบแล้วล่ะ
เพราะว่าพี่ดูโต แล้วอ่ะ
หรอ
ใช
การที่พี่ใส่ชุดอย่างนี้มันดูโตเหรอ
่
ฮะ
พี่ พี่ชอบเหรอคะแบบนี้
ใช่พี่ชอบพี่จะมาหาผู้ชาย
เอาหนูขอโทษได้ไหม
เอ้า น้องอายุเท่าไหร่น้องอายุเท่าไหร่
ใครบอก
ไม่บอกด้วยนะหมกด้วย
อาจจะไม่ใช่น้องพี่ก็ได้
จริงเหรอเป็นพี่สาวเหรอจริงเหรอ
ไม่ใช่สิบแปดอะหนูไม่ใช่สิบแปดเอ้ยไม่ใช่สิบแปดอะ
สูงกว่าหรือต่ำกว่าล่ะ
สูงกว่าสูงกว่า
จริงเหรอ ว้าวพี่สาว
เฮ้ยพี่ไม่คุยกับผู้ชายเหอะหนูขำพี่บ๊ายบายค่ะ
ทำไมขะ ทำไมขำล่ะ
แล้วพี่แบบว่าอยากหาผู้ชายคุยไงหนูไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่พี่คุยได้หมดจริงๆพี่คุยได้หมดพี่ไม่ได้แบบมาหาผู้ชายขนาดนั้นแค่แบบมาหาเพื่อนคุย
ไม่เดี๋ยวแบบเมื่อกี้หนูเจอพี่กระเทยแล้วเขาด่าหนู เขาจะหาผู้ชายอะไรอย่างนี้
ไม่พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้นค่ะ
พี่ด่าเป็นไหมคะ
ไม่ไม่เป็นพี่ไม่ค่อยด่าใคร
โอเค อย่าด่าหนูนะ
ไม่ด่าไม่ต้องเรียกพี่หรือเปล่าพี่สาว
หนูไม่น่าเชื่อว่าพี่สิบแปดอะบนโลกนี้มันเชื่ออะไรไม่ได้อะในแอปเนี้ยในแอปเนี้ย
<laughs> หมายความว่าไงบนโลกนี้มันเชื่ออะไรไม่ได้วะ
พี่เต้นให้ดูได้ไหมแบบว่าพี่ใส่เอวลอยอะหนูอยาก
ไม่ไม่แล้วสรุป เอาอายุก่อนจะได้เรียกถูกไงพี่หรือน้องอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจอายุหรอกหนูอยากเห็นพี่เต้นพี่เต้นให้หนูดูหน่อย
น้องอ่ะกันเรียกน้องแล้วกันเนาะ
โอเคโอเค
น้อง ชื่ออะไรคะน้องชื่อ
ชื่อพีมชื่อพีมพี่ชื่ออะไร
พอรออีมอพีม
ใช่ค่ะ
น้องพรีม
ใช่พี่ชื่ออะไร
ชื่อเวฟ
จริงไหมเนี่ย
น้องพรีมไปเจอคนแบบไหนมาบ้างคะ
<laughs>
พี่พี่ถามหน่อย
อะไรไม่กินเจอเยอะค่ะ
ไม่ค่ะ
ก่อนจะมาเจอพี่
พี่ชื่อเวฟค่ะ
โอเคค่ะ
เวฟพี่แปลว่าคลื่นอ่ะ อ่าโอเค อ่าน้องสิบ
พี่เต้น
น้องสิบแปดอัพแล้วถูกไหม
พี่เต้นแคปหมูด้วย ใช
อ่าโอ่เครู้แค่นี้พอละกันอ่ะน้องบอกว่าเต้นใช่ไหม
แคปหมู
แคปหมูเพลงแคปหมูอะนะ
แคปหมูแคปหมี่อ่ะ
มันมีเพลงนั้นอยู่บนโลกด้วยเหรอ
ไม่ก็พี่แบบว่าพี่เป็นสาวสองอะพี่ต้องแบบ เพลงอะไรแบบนี้ป่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวพี่ลองหานะชื่อเพลงอะไรนะ
มันเป็นของกันเนอร์อะที่มันร้องแคบหมูแคบหมีอะไร
อ๋อแคบหมูแคบหมี่กันเนอร์เนี่ยเหรอ
มันก็จะไม่ได้ ใช่ค่ะ
จะโดนลิขสิทธิ์ไหมนะ
แล้วมันมันแอปมันไม่แบนไม่ใช่เหรอพี่
พี่ไม่เคยฟังพี่ต้องขอแบบจับจังหวะก่อนนะคะ แล้วปกติพี่ก็เต้นไม่เก่งด้วยนะพี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ
ได้ไม่เป็นไรพี่
โอเคโอเคค่ะ โอ้ยมันมีท่าไหมคะมีท่าไหม
ไม่มีน่าจะไม่มีพี่
มีท่าไหมคะมีท่าไหม พี่ไม่ค่อยแบบมีท่าเท่าไหร่
อันนี้อันนี้พี่เต้นไม่เป็นใช่ไหมคะ
ไม่อะไรนะ
อันนี้พี่เต้นไม่เป็นใช่ไหม
เต้นไม่เป็นคือถ้ามันไม่มีท่าแนะนำพี่พี่ก็จะไปไม่ถูกค่ะถ้ามีก็ได้อยู่
อืม
มีไหมปกติเพลงนี้พอมีท่ากันไหมแคปหมูแคปหมี่เนี่ย
ไม่มีอ่ะดิพี่
โอเคเดี๋ยวพี่คิดท่าเองแล้วกันนะ
อะไรค่ะได้ค่ะ
แคปหมูแคปหมี่นั่นน่าจะเป็นท่าแบบลวกลวกลวกอยู่ลวกโอเคมาคิดสดเลยค่ะ
เออ
ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้เมื่อกี้คือท่าที่พี่คิดขึ้นมาเองก็คือ
ได้ได้มากเลยค่ะ
การ ลวกลวกอันนี้คือลวกค่ะลวกแคบหมู
ใช่
อ่าลวกลวกลวกซ้ายลวกขวาอ่าแล้วก็มีจังหวะที่แบบตักใส่ถุงตักใส่ถุงเห็นไหมตักใส่ถุงอย่างนี้แล้วพี่ก็จะ
โอเคโอเคถูกโอเคค่ะ
เสิร์ฟอย่างนี้ อ่าเป็นแบบคิดขึ้นมาเองเลย
โอเค
ใช่เป็นพอ
เท่าไหร่คะถุงนี้เท่าไหร่คะ
ถุงนี้เท่าไหร่ เห็นน้องน่ารักพี่ให้ฟรีค่ะ ว้าวว้าว <laughs> โอ้ว้าว น้องพี่ลืมแล้วค่ะขอโทษชื่ออะไรนะ
ชื่อพีมค่ะ
พิมพ์
ใช่
พิมพ์อยู่จังหวัด
น้องพีมแล้วก็พี่เวฟใช่ไหม
พิมพ์ แยบโดเวฟเวฟ อ่า
อ่าโอเค
เลิศไหมเลิศไหม
เลิศมากเลยพี่แบบว่าผู้ชายเห็นผู้ชายอยากโดนฉีดยาเลย
เลิศมาก อู้ อย่าพูดอย่างนั้นไปแล้วผู้หญิงเห็นผู้หญิงไม่อยากโดนเหรอ
เออพี่ใส่ชุดให้มา
<laughs> จริงๆอะชุดเนี้ยมันเรียบร้อยน้องพิมพ์
พี่เออ
มันเรียบร้อยค่ะน้องพิมพ์
ฮะอันนี้พี่พี่ไปเอาของแฟนมาปะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่พี่ซื้อมาใส่เอง
มีกี่ชุดเนี่ยพี่แบบเนี้ย
พี่มีชุดเดียวใช่ น้องพิมพ์
ยังมาไม่ถึง
ฮะ
ยังมาไม่ถึงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ซื้อมาชุดเดียว
อ๋อ
ใช่น้องพิมพ์อยู่จังหวัดอะไรหรอ
ตอนนี้เหรอคะ
ตอนนี้หมายความว่าไง
ตอนนี้อยู่รังสิตค่ะ
รังสิตแล้วตอนนี้หมายความว่าไงแสดงว่าเราไม่ใช่คนรังสิตใช่ไหม
ใช่
อ๋อตอนนี้
เฮ้ยบอกพิกัดลับได้ไง
ไม่ต้องบอกก็บอกเออถามแค่นั้นแหละเรียนมรังสิตเหรอ
ฮะ
เรียนมรังสิตเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะหมกเม็ดถูกไหมคะ
ก็ย่านนี้ละค่ะ
อ๋อย่านนั้นแหละเนาะอุ้ยก็ใกล้ๆกันนะนี่เรียนมรังสิต
เฮ้ย ปีไหนคณะไหน
เธอคิดว่าเรียนคณะไหนเลิศๆอย่างเงี้ย
นิเทศ
ก็เลิศอยู่แล้ว
จริงอะ
เจ๋ง
พรุ่งนี้ไปเรียนปะเนี่ยไปสอบปะ
ไม่ไม่ไม่ทำไม <laughs> ทำไมอ่ะอย่าให้เจอนะอย่าให้เจอแถวรังสิตนะ
อาจจะเจอหรือเปล่าถ้าพรุ่งนี้พี่ไปมอ
อาจจะเจอพรีม
อาจจะเจอที่มอหรือเปล่า
อะไรนะ
อาจจะเจอใต้ตึกนิเทศหรือเปล่า
อ๋อไม่แน่พิมพ์เรียนนิเทศหรอทำไมไม่เคยเจอหน้าเลยล่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้สิ <laughs> พิมพ์มีแฟนยังอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีผู้ชายหรอ
ไม่มีใครเอาเลยพี่
โอ้โหทำไมล่ะนิเทศออกจะเลิศปีหนึ่งใช่ไหม
อะไรหนูยังไม่ได้บอกเลยว่าหนูเรียนนิเทศหนูยังไม่ได้บอกเลยหนูอยู่ปีหนึ่ง
เออว่าอย่าอย่าให้เจอแถวใต้ตึกแล้วกันตีหัวแตกเลยทรงเนี้ย
อะไรเดี๋ยวจำหน้าพี่กันนะ
<laughs> อ่าจำไว้ชุดเนี้ยชุดเนี้ยมันจะเลิศเลิศชุดเนี้ยเห็นปะ
ใส่ใส่ชุดนี้ไปเรียนได้ไหม
ใส่ชุดนี้ไปเรียน
เดินยังไงเวลาเรียนเดินเรียนนี่ พี่เดินคนเดียวเหรอหรือว่าเพื่อนเดินด้วย
เดินคนเดียวสิ
หนูรู้ว่าทำไมพี่เดินคนเดียว
เพราะอะไร
ไม่มีอะไรหนูรู้เฉย
ไม่มี ไม่มีอะไรเนาะ
มันเสรีช่วงมันเสรีแล้วเนาะมันอยากทำอะไรก็ได้ใช่ไหม่
ใช่ ใช มันสมรสเท่าเทียมแล้วนะยุคเนี้ย
ไพมันแล้วเขาขบวนไพมันเพิ่งผ่านไปเนาะ
ใช่มันสมรสเท่าเทียมแล้วอะตอนเนี้ย
มันเปิดแล้ว
ใช่จริงๆแล้วพี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะชอบสองเพศอะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรนะศัพท์ภาษาอังกฤษอะไบเซ็กชวลเหรอ
ใบเหรอ
เออใช่ปะ
น่าจะใช่
จริงๆพี่เป็นไบแต่พี่ยังหาไม่ได้ว่าใครเป็นดอกอะไรครับเนี่ย
ที่เขา
อะไรครับเนี่ย อุ้ยน้องชอบ
โอเคค่ะ เลยชอบมากเลยชอบพี่มาก
<laughs> จริงเหรอ ชอบความ energy ไหม
ฮะ
<laughs>
เคยเล่าค่ะ
ชอบความ energy ไหม
อ๋อชอบมาก energy พี่โคตรตัวแม่อ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
น้องพรีมน้องพรีมเนี่ยเรียนนิเทศพี่ก็เรียนนิเทศถูกไหม
อะไรหนูไม่ได้เรียนนิเทศ
เนาะน้องพรีมไม่เป็นไร น้องพรีมว่าอย่างพี่อ่ะพอจะผันตัวไปเป็นแบบอันนี้อันนี้คือถามจริงจังเลยนะไม่ใช่แบบ เล่นตลกนะ
นะคะ
พอจะผันเป็นพอพอจะผันตัวไปเป็นแบบยูทูบเบอร์อะไรอย่างงี้ได้ปะ
ได้นะพี่ก็ตลกอ่ะยูทูบเบอร์เขาก็แบบตลกตลกเปล่า
จริง จริงเหรอ ว้าวเลิศมากเลยอะ
แล้วพี่ก็ stream เกมสิ
stream เกมเหรอเล่นเกมไม่ค่อยเก่งอะชอบคุยกับคน
ใช่ แต่หนูเข้าไปดูถ้าพี่ stream พี่สร้างช่อง YouTube ใช่ถ้าพี่สร้างช่อง
จริงเหรอ
YouTube เดี๋ยวหนูเข้าไปดูพี่เล่นเกมเลย
ว้าวอะ
เดี๋ยว donate ให้เลย
เท่าไหร่
ดูก่อนว่าคนดูเท่าไหร่
อ่ะพิมพ์เอาไปเลยดีกว่า
เอาไปเลยเลย พี่มี YouTube แล้วเหรอคะ
อ่ามีแล้วสร้างช่องแล้วตะกี้เลยลงไปแล้วคลิปหนึ่ง YouTube นะ YouTube นะลงไปแล้วคลิปหนึ่ง
โอ้ พี่แบบไอ้นี่พี่ตั้งชื่อเหมือนแบบคนเด็กแว้นแต่ก่อนเนาะ
ครับ จริงเหรอทำไมเด็กแว้นตะกอนถึงเป็นเว็บนะล่ะ
อ้าวพี่ไลฟ์สดอยู่นี่ฮะ
ทำไมเว็บทำไมเวฟ น้ะถึงเป็นเด็กแว้นตะกอนล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าเขียนนะแบบเนี้ย
อ๋อ
ใช่
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะคะจะโดเท่าไหร่นะคะ
จะลดสิบบาทค่ะ
<laughs> รอสละเอิร์ดน้องพรีม
ใช่ค่ะพี่เวฟ
น้องพรีมสนใจเปิดวาร์ปไหม
คนดูพี่ด่าหนูไหมนี่
น้องน้องพรีมสนใจเปิดวาร์ปไหม
ได้ค่ะแต่ว่าทัวร์อย่าลงนะคะหนูไม่ได้ว่าอะไรพี่เขาเลยนะ
ไอ ไม่มี เอฟ ซี พี่น่ารักทุกคนไม่มีไม่มี IG ค่ะ
<laughs> คอมเมนต์รูปหนูเต็มเลย
ไม่มีบ้าบอ
โอเคพี่
เขาเขาไม่ด่าหนูหรอกเขาจะด่าพี่แทนมากกว่าโถ
พี่ทำมานานยังอ่ะ
ทำมานานหรือยัง ก็ยังไม่นานนะยังไม่ถึงเดือนนะ
ใช่เหรอแต่ว่า
ใช่
มันก็โตไวปะ
อ๋อพี่แฮ็กช่องเราค่ะ
อันนี้ไม่โดนด่าแน่นะ
โดนด่าเรื่องอะไรน้องน้องกลัวโดนด่าเหรอ
ใช่ค่ะหนูไม่ชอบโดนด่า
น้อยน้องน้องน้องอ๋อถ้าทางจะไม่ชอบจริงเพราะว่าตอนแรกเห็นที่บอกว่ามีกระเทยด่านี่คือกลัวจริงใช่ไหม
ใช่กระเทยด่าแรงหนูไม่ชอบกระเทยชอบวีนไง
แล้วก็กลัวพี่ด่าจริง อ๋อไม่มันแล้วแต่คนแหละไม่ไม่เอาอะไรอ่ะน้องคนดูจะด่าอะไรน้องล่ะคะ
ก็แบบถ้าหนูพูดไม่ดีกับพี่อะไรอย่างงี้
พี่พูดไม่ดีเยอะกว่านี้ค่ะ
อ๋อคนอื่นใช่ไหมที่ผ่านมา
ใช่พี่พูดไม่ดีเยอะกว่านี้ค่ะแค่นี้น้อยมากเลยค่ะถ้าเทียบกับที่พี่เล่นกับคนอื่นนะอุ้ยน่ารักมากเลยพรีมจริงใช่ไหมอันนี้พรีมจริง
อาจริงจริง
โอ้ พรีมน่ารักมากเลยไม่มีแฟนเหรอคะ
ไม่มีใครเอาค่ะพี่
ว้าวคนดู ลองไปส่องกันได้นะว้าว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 
ห้ามอันนี้เขาได้ยินเสียงหนูไหมคะ
ได้ยินสิคะได้ยินเลยแหละค่ะ
โอเคห้ามมินด่านะคะ
น่ารักมากเนี่ย เลิศ
โคตรเลิศใช่ไหม
โคตรเลิศโคตรปัวโคตรปังเลย
อุ้ยตัวตัวแม่ชมขนาดนี้น่าจะจริง
เอาแน่นอนสิโหพี่คุยกับหนูในไลฟ์อันเนี้ยพี่จะตัดเอาไปลงหน้าช่องอีกทีหนึ่งโอเคไหม
พี่จะตัดอันไหนอ่ะ
อัดตัดตั้งแต่ที่เราคุยกันเลยค่ะ
หมดเลยเหรอ
หมดเลยตั้งแต่เจอยันสุดท้ายเลย เอาไปลงโอเคไหมคะ
เช็ค ใช่พี่ใส่ฟิลเตอร์ได้ไหม
ใส่ฟิลเตอร์ได้ไหม ฟิลเตอร์ยังไงคะมันใส่ไม่ได้มันไม่ใช่ TikTok
โอเคโอเค
มันคือ YouTube
อ๋อ YouTube ได้ค่ะ
อันนี้จะบอกว่าอันนี้ไม่สวยเหรอคะ
ใช่
ว้าวนี่ไม่สวยนะคะเนี่ยปากพี่ยังซีดกว่าอีกเนี่ยพี่จะไปหาลิปมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ต้องปากแดงนะพี่มาแบบแต่งเป็นแบบนี้พี่ต้องปากแดงนะคะ
ใช่เดี๋ยวพี่จะลงไปหาลิปมาแล้วเนี่ย
พี่ไปเอาลิปใครมา
ลิปพี่ละค่ะ
ลิปมันใช่ไหมคะ
ใช่ลิปมัน น้องพีมาทำปกคลิปกัน
โอเค
ค้างเอาไว้ค่ะมีท่าไหม
ทำยังไงอ่ะ
ก็ค้างเอาไว้มีท่าไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะต้องให้พี่คิดดิพี่เป็นตัวแม่
เฮ้ย หรอ หรอน้องจะทำตามพี่ได้จริงหรอ
ทำได้ค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
แน่ใจนะ โอเคคนดูสิบห้าคนเป็นพยานนะ
รีแต่ว่าหยุดก่อน
ขา
ไม่ยืนนะไม่ยืนนะหนูใส่ขาสั้น
ไม่ยืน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 นั่งอย่างนี้แหละโอเคนะทำตามพี่นะ
โอเคค่ะ เดี๋ยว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 
ขา
พี่เหรอ
<laughs> ใช่ค่ะต้องมาหน้ากล้องเลยค่ะ
เอ้ยเอาอ่ะพี่เอาแบบเปลี่ยนเบียร์ขอขอโอกาสเปลี่ยนแบบว่า
ขอโอกาสเปลี่ยนอ่ะก็ได้ก็ได้อาจจะอาจจะอาจจะ
เอาแบบน่ารักน่ารักเนี่ยเราน่ารักทั้งคู่แล้วก็
แรงไปนิดนึง สองนิ้วไหมสองนิ้ว
โอเค
อ่าสองนิ้วเนาะอ่ะโอเคค่ะ
นิ้วไหนมี
ก็ สองสองนิ้วสองข้างเลยก็ได้
โอเคโอเคพี่
อ่ะแต่ว่าต้องต้องทำต้องทำตามพี่นะต้องทำตามพี่นะ อ่ะ
พี่ชอบแกล้งอ่ะ
ไม่แกล้งค่ะพี่ไม่แกล้งพี่น่ารักตลอดอ่ะค่ะสองนิ้วเนาะสองนิ้วอ่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ
ค้างไว้นะคะค้างไว้นะคะ สั่นสั่นสั่นไม่ได้ค่ะค้างไว้ก่อนค่ะค้างไว้ก่อนใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วแค่เดี๋ยวพี่แคปเอา
โอเคค่ะ
เลิศมากอ่ะ
ใช่เขียนแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ว่ายังไงก็ทำอย่างนั้นตามจริงๆเนาะน้องพิมพ์ <laughs> ตอนแรกๆที่มาเจอยังสู้กับพี่อยู่เลยแต่พอพี่เฉลยแล้วทำไมตามทุกอย่างเลยล่ะ
ก็เดี๋ยวแบบว่าคนดูแบบอืม
กลัวทัวร์ลงจริงนะเนี่ยว้าวน่ารักจังเลยกลัวทัวร์ลงด้วยอ่าไม่มีไม่มีไม่ต้องกลัวพี่รับประกันได้ถ้าถือว่าถ้าเกิดมีคนไป
ถ้าใครถ้าใครอยากด่าหนูนะคะไปด่าช่องพี่เขาเลยเดี๋ยวหนูไปอ่านนะคะแต่ห้ามมาด่าของหนูนะคะ
ใช่ค่ะใช่ถูกแล้วค่ะ ใช่ค่ะถูกแล้วไม่มีหรอกค่ะไม่ต้องกลัวค่ะพี่โดนด่าอยู่คนเดียวค่ะ
ด่าพี่เขาแทนหนูนะคะ
<laughs> อ่าโอเคพี่ไปตัดลงได้ใช่ไหมหน้าช่องเป็น
พี่ลงอันนี้ใช่ไหมคะลงใน YouTube นี้
ก็ YouTube IG TikTok
โอเคได้พี่
อ่าเลิศมากค่ะ
เดี๋ยวหนูไปตามนะ TikTok ก็ชื่อนี้ใช่ไหมคะ
ได้ ใช่แล้ว TikTok ก็ชื่อนี้อ่าลองดูนะ
ดังแน่นอน TikTok ถ้าเล่นโอมิอ่ะ
เลิศรอสละเอิด
ได้เดี๋ยวหนูไปดู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย